กำลังคิดอยู่นะ 12,000
เอา เกษียณแล้ว
ไม่มี ไม่มี
ที่ถ้าอายุเยอะก็12,000เหรอคะ
ไม่
อายุเยอะ 12,000ก็ได้ครับแต่ผลตอบแทนจะลดลง
แต่ มันจะคือมันจะได้น้อยมันจะไม่ได้เยอะแบบเนี้ยมันจะไม่แนะนำไม่
สวัสดีค่ะน้องเปิ้
มันจะเป็นทาง
ใช่ใช่
ลค่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้สบายดีไหมคะ
ใช่ อายุเยอะ
12,000 ก็ได้แต่ก็คือว่าตัวลงทุนเลยจะได้
โอเคตอนนี้ น้องเปิ้ลทำงานอยู่เนี่ยตอนนี้เข้าวัยไหนแล้วคะ
แต่ว่าเราคือมัน จะ
เปิ้ลก็วัยกลางคนแล้วค่ะ
โอ้วัยกลางคนนี่เลข20กว่าแล้วใช่ไหมคะ
30กว่า
30กว่าประมาณสักอ่อนๆนี้30ต้นๆ
35ค่ะ
35 ปีโอเคเลยพอดีว่าวันนี้พี่เพิร์นมีโครงการดีๆที่นำเสนอนะคะเกี่ยวกับวัยของเปิ้ลกำลังดีเลยที่ว่าเรากำลังทำงานค่ะตัวนี้ก็เป็นโครงการ
โชว์สกิลเลย โชว์โชว์ เดี๋ยวผมโชว์แล้วเดี๋
เข้าโครงการเลย อืม
ยวตกหน้าตา
เข้าโครงการเลยนะคะเปิ้ลเคยคิดว่า ตอนนี้เรา35อีกสักประมาณ60 ปี60 ปีเนี่ยเปิ้ลเคยมีการวางแผนให้กับตัวเองหรือยังว่าเราจะเกษียณแล้วเราต้องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีวางแผนให้กับตัวเองไว้ค่ะ
ยังไงเอ่ย
ก็มีเก็บเงิน
เก็บเงินโทษนะคะปกติเก็บเงินเป็นเงินที่แบบ fix เลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็มีของประจำแล้วก็มีฝากกับประกันเป็นสะสมทรัพย์อะไรทั่วไปค่ะ
อื ม ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้าตอน60เนี่ยอยากจะเกษียณแล้วหลังจากนั้นเราอยากจะมีเงินใช้สักประมาณเดือนละเท่าไหร่ยังไงเคยวางแผนให้กับตัวเองไหมคะ
ค่ะก็คิดว่าถ้ามีสักเดือนละแสนก็โอเคนะ
เดือนละแสนเลยใช่ไหมคะเราคิดว่า
หลังจากเกษียณนะเดือนละแสน
เดือนละ100,000เลยใช่ไหมคะเดือนละแสนปีนึงก็1.2 ล้านเลยนะคะ แล้วมีโปรเจกต์เก็บเงินไว้หรือยังคะ
ก็กำลังดูเพิ่มเติมอยู่นะคะว่าจะเก็บแบบไหนได้บ้าง
อืม ถ้า1.2 ล้านนะตอนนั้น โอ้35เดินทางไปจนถึงอายุ60เนี่ยต้องทยอยเก็บเป็นระยะเวลาทั้งหมด25 ปีเลยนะคะ25 ปี อืม
ไม่มีเลย
ใช่ ต้องเข้าไอ้นี่บทนี้เปลี่ยนได้ไหมคะดับก่อนเอาแบบสั้นๆกว่านี้ได้ไหมคะ
เอาไม่ ไม่เป็นไรได้ได้
เดี๋ยวต้องนั่งคิดอีก ก็คือ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เฟิร์นอธิบายแบบง่ายๆเข้าใจ
ง่ายๆโอเคก็คือพอจะรู้คร่าวๆแล้วว่าเปิ้ลน่ะมีการคิดว่าตัวเองอยากจะเก็บออมแล้วก็หลังเกษียณนะประมาณสัก
มองไปไม่เป็น
ล้านกว่าบาท
นะ
ต่อปีเดือนละ100,000อยากมีเงินใช้นะคะโอเควันนี้พี่เพิร์นก็มีโครงการเกษียณเปี่ยมสุขมาให้นะคะตัวนี้ถามว่าต่างจากแบบที่ว่าเปิ้ลมียังไงนะคะอ่ะปกติอ่ะสมมุติเริ่มต้นเก็บออมที่ประมาณเดือนละ4,000ละกันนะคะก็ตกประมาณ 48,000 บาท 48,000ต่อปีถูกไหมคะ เก็บตั้งแต่อายุ35ปีถึงอายุ60ใช้ระยะเวลา25ปีนะคะ ก็เท่ากับว่าเปิ้ลลงทุนเก็บออมไปที่ ยิงคิวคิดเลขก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด1.2 ล้านนะคะ1.2 ล้านตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยพอณปีที่61เป็นต้นไปอ่ะเปิ้ลก็จะสามารถถอนมาเป็นเงินเกษียณให้กับตัวเองได้เนี่ยปีละ 240,000 ได้เลยนะคะ ไปจนถึงอายุ 80ไม่ทราบว่าแบบประกันที่เปิ้ลทำมารองรับบ้างไหมคะ
อันนี้เท่าไหร่
สะสมทรัพย์
ยังไม่ถึง 99 เลย
หรือว่าเป็นอสังหาถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่ารองรับถึงไหมหรือว่าแน่นอน
70 99 ไม่ใช่ 72เหรอ
ค่ะตัวนี้ก็เป็นโครงการที่
แบบประกันตัวไหนเราดูไม่ออกเลย
มีความคุ้มครองสูงด้วยนะคะนอกจากที่ว่าจะได้เป็นเงินทั้งเกษียณด้วยนะคะ ทันทีที่เปิ้ลเริ่มโครงการเนี่ย
99นะ
ฝากกับเราปีละ
99น่าจะอันนี้น่าจะ 99นะ
480,000 ต่อ 48,000 ต่อปีเนี่ยความคุ้มครองปีแรกเลยนะคะ 1.4 ล้านเลยนะคะ
ล้านสี่นี่หมายความว่ากรณีที่เปิ้ลเสียชีวิต
ถูกต้องค่ะมีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็จะไปส่งถึงคนที่เรารักอะค่ะ ถ้าเป็นแบบประกันทั่วไปสะสมทรัพย์ถึงไหมเอ่ย ไม่ถึงแน่นอนใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็อาจจะงงว่าอ้าวแล้วทำไมมันถึงได้เยอะจังเลยอะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะสงสัยอยู่
ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือ แบบของทางบริษัทเราอะค่ะจะมีการนำเงินลงทุน นำเงินตื่นเต้น
อืม
ไม่พูดเยอะ
อยู่หน้าห้องตื่นเต้นเหลือเกิน
ไปอุ้มจะขาดเลยค่ะก็นำเงินตรงนี้นะคะไปลงทุนในหน่วยเงินลงทุนต่างๆในกองทุนรวมนะคะตัวนี้ ก็จะทำให้ผลตอบแทนที่ว่าประมาณการเนี่ย 80% ประมาณการนะคะอาจจะมากกว่าก็ได้ ค่ะแต่ด้วยระยะเวลาที่ มากพอก็จะทำให้ความผันผวนนะคะ
เมื่อกี้พี่เปิ้ลพูดว่าการเอาเงินของเราไปลงทุนใช่ไหมคะ
ลดลงได้ ใช่ค่ะ
ลงทุนถ้าเราลงทุนตรงไหนยังไง
ค่ะในกองทุนรวมค่ะก็จะมี
แล้วมันมีความเสี่ยง
ค่ะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง high risk high return นะคะตัวนี้แต่ความเสี่ยงก็ประกอบไปด้วยเงินทุนเงินต้นของเราแล้วก็มีระยะเวลานะคะแล้วก็การจัดพอร์ตการลงทุนตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะระยะเวลาเราไม่ได้ทำสั้นเราบอกแล้วของเราเป็นเกษียณฉะนั้น10 ปีขึ้นไปความผันผวนน้อยลงแน่นอน และผลการันตีก็สูงขึ้นค่ะ
ตอนนี้น่าสนใจ
ยินดีเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยขออนุญาตวางแผนว่าเปิ้ลสะดวกที่จะ เก็บออมเท่าไหร่คิดว่า 48,000 คงไม่พอแน่นอนถูกต้องไหมคะ
จริงๆไม่ได้อยู่ตอนนี้ค่าใช้จ่าย
โอเค
ตอนนี้
โอเคค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยสแกนจ่ายได้